อ่ะสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะพามาทำเกลียว เกลียวท่อไอเสียนะครับ ท่อไอเสียเจ้าคลิกร้อยยี่สิบห้านะครับ น็อตรูดหนึ่งตัว อ่า จะทำเป็นฝังเสาเหมือนเดิมนะครับ ทำเป็นแบบฝังเสาเหมือนเดิม เอ่อปกติมันจะเป็นหกมิลนะครับ ผมก็จะทำอีกด้านหนึ่งเป็นเจ็ดมิลนะครับ มันก็จะมีเสาสำเร็จที่เป็น ข้างหนึ่งหกข้างหนึ่งเจ็ดนะครับ นี่ครับ ดอกต๊าปเกลียวนะครับ เอ่อ ไม่รู้ว่าจะให้ดูมุมไหนนะ มันถึงจะ เห็นนะครับ ผมก็ทำไป ทำซ่อมไปแล้วครึ่งหนึ่งนะครับ นี่นะครับ เราก็ผมทำไปแล้วแหละ แต่มาทำให้ดูอีกว่านี่
โอ้ ยก็ลุกกระแทกกลัวดีพนักงานวอนวอนดี เออ
นี่ครับ
เออ มันก็สวยมันดอก
ก็นี่นะครับ อุปกรณ์การหมุนนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวคอยาวจะดีกว่านะครับ เดี๋ยวต้องซื้อตัวคอยาวมาไว้อีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้มันตัวสั้นมันจะติดหน่อย มันจะติดตัวเหล็กข้างล่างนะครับ แต่ก็พอได้อยู่ นี่นะครับ โอ้ย มันบังเนาะพี่น้อง มันแนมบ่เห็นเด้ นะนี่ แล้วก็ค่อยๆหมุนเข้าไป พอหมุนเข้าเสร็จแล้วเราก็เดี๋ยวจะใส่น็อตนะครับทีนี้ มัน มืดหน่อยนะครับ มันจะดูยากหน่อย ข้างล่างเห็นแต่มือเจ้าของ อ่ะ พอเสร็จแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ ขาวๆนะครับ เราก็จะใส่ เสาตัวนี้เข้าไปนะครับ แต่ เราต้องมีน้ำยากันคายด้วยนะครับ กันหลุดนะครับ เดี๋ยวจะใส่น้ำยากันคายแล้วก็น็อตตัวเมียสองตัวอัดกันไว้ตรงนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวไปใส่ก่อนครับ นี่นะครับท่านผู้ชม เราก็จะทำอย่างนี้ ใส่น้ำยากันคายเข้าไป แล้วเราก็จะหมุนมันเข้าไป นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมหมุนก่อนครับท่านผู้ชม ถือกล้องข้างหนึ่งมันไม่ถนัดนะครับ นะหมุนเข้าไปแน่นแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่ ผมก็จะทิ้งไว้อย่างนี้สักครู่หนึ่งนะครับ เราจะยังไม่ประกอบท่อเลยนะ เราจะให้กาวมันแห้งก่อน นะครับ ให้กาวมันแห้งก่อนสัก สิบยี่สิบนาทีนะครับ ค่อยมาประกอบนะครับ อ่ะ ตอนนี้ก็ได้ประกอบเสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชม ใส่ท่อเข้าไปแล้ว เดี๋ยวมาลอง สตาร์ทเครื่องกันนะครับ มันจะมี เสียงอะไรเล็ดลอดออกไหมนะครับ อะไรครับ